ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พลังใหม่กำหนดโลก นิยามใหม่ของความสุขในแบบคุณ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่ รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพ่อมดรถยนต์ผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีครับสัปดาห์นี้บอกเลยว่าพิเศษมากๆครับเพราะว่าถ้าเราพูดถึงช่วงรถข่าวเราขับในช่วงเบรกที่สองแล้วก็ช่วงเบรกที่สามครับโดยปกติผมก็จะบอกทุกท่านว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ผมนำรีวิวรถยนต์ใหม่ๆหรือว่ารถยนต์ที่น่าสนใจมาฝากให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ติดตามกันแต่ว่าสัปดาห์นี้เราจะเปลี่ยนแนวนิดนึงครับเราจะไม่ได้รีวิวรถยนต์แต่ว่าจะใบ้ให้ครับว่าเราเจอรีวิวนี่เลยครับที่อยู่ด้านหลังของผมครับอ่าเชื่อเลยว่าคุณผู้ชมหลายท่านก็น่าจะทราบแล้วครับนั่นก็คือมอเตอร์ไซค์นั่นเองครับและมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่แค่คันเดียวเท่านั้นนะมีถึงสองคันด้วยกันครับซึ่งจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดของทาง Honda นั่นเองครับก็คือจะเป็นตัว Honda ซี ยู วี อี แล้วก็อีกคันหนึ่งครับอันนี้อาจจะเปิดตัวมาสักพักนึงแล้วก็คือ Honda Benly E นั่นเองครับซึ่งทั้งสองคันนี้เป็นรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองคันเลยครับก็เราจะมาเปรียบเทียบการใช้งานเผื่อคุณผู้ชมท่านไหนนะครับกำลังสนใจอยู่นั่นเองครับแต่ก่อนที่เราจะไปรีวิวนะครับก่อนอื่นเลยคุณผู้ชมครับเราไปตามข่าวสารในแวดวงยานยนต์ประจำสัปดาห์นี้กันก่อนเลยครับ
มาสด้า เดินหน้าสานต่อโครงการกอล์ฟสำหรับเยาวชนครั้งที่ สี่ เพื่อมอบสิทธิพิเศษให้กับลูกค้า Mazda และเยาวชนที่รักในกีฬากอล์ฟกับโครงการ MAZDA U S College Prep Junior Golf Championship สองพันยี่สิบห้า ประกาศเชิญชวนเยาวชนทั้งชายและหญิง อายุระหว่าง สิบสองถึงสิบเก้า ปี สมัครเข้าร่วมการแข่งขัน เพื่อคว้าโอกาสรับทุนการศึกษา และก้าวสู่การแข่งขันกอล์ฟทัวร์นาเมนต์ใหญ่ในประเทศสหรัฐอเมริกา รวมถึงคว้าสิทธิพิเศษอีกมากมาย ซึ่งการแข่งขันจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กันยายนนี้ ณ สนามกอล์ฟสยามคันทรีคลับ โรลลิ่งฮิลส์ พัทยา สำหรับเยาวชนที่สนใจ สามารถตรวจสอบสิทธิ์และลงทะเบียนสมัครเข้าร่วมกิจกรรม ผ่านทางเว็บไซต์ mazda dot co dot th ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฟอร์ด ประเทศไทย มอบข้อเสนอเร้าใจต่อเนื่องในช่วงฉลองครบรอบ ยี่สิบเก้า ปี สำหรับผู้ที่กำลังเลือกซื้อรถกระบะแบบตอนครึ่ง เพื่อการเดินทางและใช้งานในชีวิตประจำวัน ด้วยแคมเปญสุดเร้าใจสำหรับรถ ฟอร์ด เรนเจอร์ เอ็กซ์ แอล เอส กระบะตอนครึ่งยกสูงใหม่ เกียร์อัตโนมัติ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ มาใน สอง ข้อเสนอให้ลูกค้าเลือกได้ตามความต้องการ ได้แก่ ราคาพิเศษ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท จากราคาปกติ แปดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท หรือเลือกผ่อนชำระต่ำเพียง เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท นานถึง แปดสิบสี่ เดือน ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง และ Ford Care หรือการรับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนาน ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร สำหรับลูกค้าที่จองรถ Ford ตั้งแต่วันนี้ จนถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดูข้อมูลและเงื่อนไขข้อเสนอพิเศษของแคมเปญส่งเสริมการขายได้ ที่โชว์รูม Ford ใกล้บ้านท่าน หรือเว็บไซต์ ฟอร์ด ดอท ซี โอ ดอท ที เอช จี ดับเบิลยู เอ็ม Thailand เปิดม่านเผย New GWM Tank ห้าร้อย Diesel ยนตรกรรมพรีเมียม พี พี วี เจ็ด ที่นั่ง ตอบรับไลฟ์สไตล์การขับขี่ที่ครอบคลุมทั้ง สี่ ด้าน ได้แก่ ความพรีเมียมตั้งแต่ภายนอกสู่ภายใน ความสบายด้วยฟังก์ชันอำนวยความสะดวกมากมาย เทคโนโลยีอัจฉริยะอันล้ำสมัย และความปลอดภัยที่อัดแน่นสร้างความมั่นใจให้ในทุกเส้นทาง มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ที เจเนเรชั่นใหม่ล่าสุดแบบ วี จี ที ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีด พร้อมวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการใน สาม รุ่นย่อย ราคาแนะนำในช่วงการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ สำหรับ ห้าร้อย คันแรก ดังนี้ รุ่นโปรราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น Ultra ราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น Ultra โฟร์ Wheel Drive ราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Mercedes-Benz ประเทศไทยเปิดแคมเปญบริการหลังการขาย Welcome Back Stars ปีที่ สอง ชวนลูกค้ารถยนต์กลุ่ม Hybrid และ Plug-in Hybrid ที่มีอายุการใช้งานไม่เกิน สิบ ปี ให้กลับมารับสิทธิการรับประกันคุณภาพแบตเตอรี่แรงดันสูง เป็นระยะเวลาสูงสุดถึง สิบ ปี นับตั้งแต่วันที่ส่งมอบรถ สำหรับลูกค้าที่เคยหลุดจากเงื่อนไขการรับประกันคุณภาพเดิม โดยครอบคลุมรถยนต์กว่า ยี่สิบสอง รุ่น สำหรับลูกค้าที่สนใจสามารถนำรถยนต์เข้ามารับบริการ และตรวจสอบสิทธิการรับประกันของรถยนต์ในแต่ละกลุ่ม ได้ที่ศูนย์บริการ Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณบดินทร์บุญวิสุทธิ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทเมโทรกรุ๊ปจำกัด แถลงข่าวต่อยอดธุรกิจรุกตลาดยานยนต์ไฟฟ้าระดับพรีเมียม เป็นตัวแทนจำหน่าย Zeekr เปิดโชว์รูมและศูนย์บริการ ZEEKR Metro Flagship บางนา กม ห้า มีเป้าหมายสำคัญคือการยกระดับประสบการณ์ของลูกค้าในทุกกระบวนการของการซื้อ และบริการหลังการขายภายใต้แนวคิด Customer First Experience เชื่อมต่อนวัตกรรมล้ำสมัย ความพรีเมียมและไลฟ์สไตล์ไว้ในที่เดียวกัน พร้อมระบบการทำงานและการจัดเก็บข้อมูลลูกค้า ที่จะเป็นผู้ช่วยที่ดีให้กับลูกค้าในการมารับบริการ และการให้ความสำคัญกับการพัฒนาบุคลากรในด้านต่างๆในทุกภาคส่วน นอกจากนี้ยังมีบริการใกล้ไกลเราใกล้คุณ เป็นการบริการส่งรถทดสอบขับถึงบ้านลูกค้า โดยไม่มีค่าใช้จ่าย บริการรถสำรองให้ลูกค้า บริการรถสไลด์ครอบคลุมพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลเป็นต้น สามารถติดตามข่าวสารของ Zeekr Metro เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ seeker metro dot com Facebook Fanpage Zeekr Metro หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เก้า เก้า เก้า
แบรนด์ Zeekr เนี่ย Geely เนี่ยได้สะสมความรู้นะครับในการทำ รถยนต์โลตัสนะครับเรื่องของ performance นะครับความหรูหรานะครับที่เป็นหุ้นส่วนกับทาง Mercedes-Benz นะครับแล้วก็ความปลอดภัยของ Volvo แล้วก็เอาทุกอย่างเนี่ยทั้ง สาม อย่างเนี่ยมารวมอยู่ในคันเดียว ผมก็เลยคิดว่ามันเป็นรถที่น่าสนใจ นอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยการดีไซน์ของเขาเนี่ยก็เป็นการดีไซน์มาจากที่กูเทนเบิร์กนะครับโดยมิสเตอร์สเตฟานซึ่งเป็นดีไซเนอร์ระดับโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ได้ทดสอบได้ลองนั่งได้ลองขับดูเนี่ยผมก็เลยคิดว่ารถ Zeekr เป็นรถที่unique มากๆนะครับที่รวมทุกอย่างเอาไว้ไว้ในคันเดียวกัน นอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยครับทาง Zeekr เองเนี่ยก็เห็นด้วยกับทางกลุ่มเราว่ารถที่เป็นรถพรีเมียมเนี่ยมันควรจะเป็น one price policy นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นตัดสินใจทำเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมตัดสินใจมาทำรถยนต์แบรนด์ Zeekr ครับ
บริษัทธนบุรีนอยสเติร์นจำกัด ผู้นำเข้าและผู้แทนจำหน่ายรถยนต์จีลี่อย่างเป็นทางการในประเทศไทย มอบข้อเสนอพิเศษแห่งปีกับแคมเปญ The Ultimate Deal สำหรับ Geely อี เอ็กซ์ ไฟว์ รถอเนกประสงค์พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยส่วนลดสูงสุดให้แก่ลูกค้ามูลค่า หนึ่งแสน บาท หรือเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนนาน หกสิบ เดือน เมื่อซื้อ Geely อี เอ็กซ์ ไฟว์ ทั้งสองรุ่น หรือเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนนาน หกสิบ เดือน จากราคาจำหน่ายปกติทั้งสองรุ่น ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า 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 ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือเยี่ยมชมและทดลองขับได้ที่โชว์รูม จีลี่ทุกสาขาทั่วประเทศ คุณพิทักษ์รัชกิจประการ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท พี ที จี Energy จำกัด มหาชน เดินหน้าขยายเครือข่ายธุรกิจ Non-Oil ลุยเปิดสถานีบริการรูปแบบใหม่ พี ที Giga อี วี เป็นต้นแบบแห่งแรกที่ไม่มีสถานีน้ำมัน บนทำเลศักยภาพย่านลาดพร้าววังหิน มุ่งรองรับกลุ่มผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้า พร้อมยกระดับประสบการณ์ด้วยบริการครบวงจรจาก Elex by อี แก ที พี ที กาแฟพันธ์ไทย Subway และศูนย์บริการบำรุงรักษารถยนต์ครบวงจร Autobacs พร้อมจัดแคมเปญส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาดด้วยโปรโมชั่นสุดพิเศษ ชาร์จไฟฟ้าเพียง หนึ่ง บาทต่อหน่วย จากราคาปกติหน่วยละ เจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฉพาะสถานีบริการ พี ที Giga อี วี สาขาลาดพร้าววังหินเท่านั้น คุณสิริวิทย์ ปีชาสุด ผู้อำนวยการฝ่ายวางแผนองค์กร บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ร่วมเปิดงานจุฬาคอกนิทีฟ สมองดีมีสุข ในงานนี้โตโยต้าได้ร่วมมือกับศูนย์ฝึกสมองโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ในการพัฒนาหลักสูตรโปรแกรม ด้วยการให้ความรู้เพิ่มเติมในเชิงการแพทย์ ถึงความเสี่ยงและผลกระทบต่อการขับขี่ที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายในผู้สูงวัย รวมถึงการดูแลตัวเองให้มีสุขภาพขับขี่ที่ปลอดภัยมากขึ้น ผ่านการจัดบูธกิจกรรมเพื่อประเมินสถานะการขับขี่รถยนต์ และมอบองค์ความรู้ด้านการขับขี่ปลอดภัยที่เป็นประโยชน์แก่ผู้สูงอายุที่เข้าร่วมงานเสวนาทุกคน
คุณผู้ชมครับผมบอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆเลยครับเพราะว่าในช่วงรถขับเราขับในช่วงหน้าผมจะพาทุกท่านไปรีวิวจักรยานยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวตอนนี้เราพักโฆษณากันสักครู่และเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันครับ
แรงประหยัดทนเกาะถนน คุ้ม ดีแม็ก ดีจริงโดนใจทุก gen ลุ้นทองสองสลึงทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละ ยี่สิบสอง รางวัลรวม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด รางวัล มูลค่ารวมกว่า ห้า ล้านบาท ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งกรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
ความทรงพลัง ท้าทายให้เรากล้า แกร่งบนเส้นทางที่ไม่เหมือนใคร พลังแกร่งสะท้อนตัวตน
พายุผ่านไปแล้ว
Mazda บี ที ห้าสิบ ใหม่
Ford Ranger แกร่งจริงทุกคันดุดันทุกสถานการณ์ ตัวจริงพิสูจน์ได้จริง กระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์อัตโนมัติ พิเศษเริ่มต้นเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak พลังใหม่ สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดใหม่ กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force
The road less traveled. Yeah, I choose my battles. This is the moment. This is the moment. This is the
New Honda H R V E H E V. Life always progresses.
ชีวิตมีเรื่องน่ายินดีอยู่ในสิ่งที่ไม่รู้จัก Experience the Force All New Mitsubishi X-Force H E V.
New เอ็ม จี เอส ห้า อี วี ที่ไหนก็นิ่ง ชาร์จไว วิ่งไกลสุดๆ พร้อมให้ Lifetime Warranty ด้วย New เอ็ม จี เอส ห้า อี วี เด่นทุกด้าน ได้ใจทุกคน
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak สองจุดสอง และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Max Force Mu X The Next Peak กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า
ชีวิตมีเรื่องน่ายินดีอยู่ในสิ่งที่ไม่รู้จัก Experience the Force All New Mitsubishi X-Force H E V.
Mitsubishi Xpander เอช อี วี รถยนต์อเนกประสงค์เจ็ดที่นั่ง เติมเต็มความสุขของครอบครัว
ถึงเวลาที่รอคอยแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ มารีวิวจักรยานยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สองคันเลยก็คือ Honda ซี ยู วี อี แล้วก็ Honda Bentley E อย่างที่ผมบอกไว้ในช่วงต้นรายการว่า สอง คันนี้เป็นจักรยานยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้ง สอง คันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการใช้งานจะเป็นอย่างไรมีออปชันฟีเจอร์อะไรบ้างเพื่อไม่เสียเวลาครับคุณผู้ชมไปชมกันเลยครับ ถ้าเป็นคุณจะเลือก Honda ซี ยู วี อี หรือ Bentley E ซึ่งทั้งสองคันนี้เป็นรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Honda วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบและรีวิวกัน ทั้งสองคันนี้จะมาในรูปแบบเช่า ซึ่งคุณผู้ชมสามารถเลือกได้ทั้ง สิบสอง เดือน ยี่สิบสี่ เดือน หรือ สามสิบหก เดือน เอาง่ายๆก็คือ หนึ่งถึงสาม ปีนั่นเอง ถ้าคุณเช่านานราคาก็จะยิ่งถูก อย่างเช่นถ้าคุณเช่า สิบสอง เดือนในตัว Bentley E ราคาจะอยู่ที่ สามพัน บาทต่อเดือน แต่ถ้าตีเป็นรายวันก็จะตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย บาทต่อวัน อันนี้หารกับ สามสิบ วันนะครับ แต่ถ้าเป็น สามสิบหก เดือน หรือประมาณ สาม ปี ราคาจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทต่อเดือน ซึ่งถ้าคุณตีเป็นรายวันก็จะตกอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ บาทต่อวัน อันนี้คือตัว Bentley E แต่ถ้าเป็นตัว ซี ยู วี อี ตัว Standard ก็คือตัวเริ่มต้น ถ้าคุณเช่า สิบสอง เดือน ราคาจะอยู่ที่ สี่พัน บาทต่อเดือน ซึ่งถ้าตีเป็นรายวันก็จะตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อวัน ถ้าคุณเช่า สามสิบหก เดือน ราคาจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทต่อเดือน ซึ่งถ้าตีเป็นรายวันก็จะตกอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาทต่อวัน แต่ผมว่าการเช่าเนี่ยคุ้มอยู่นะ ค่าประกันรายปี ค่าบำรุงรักษา และค่าใช้จ่ายในการ swap แบตเตอรี่ อันนี้คือมันจะรวมอยู่ในราคาเช่าอยู่แล้ว แปลว่า สาม สิ่งนี้ที่ผมพูดไปคือมันจะฟรีหมดเลย เอาง่ายๆก็คือคุณผู้ชมขับอย่างเดียวเลย รายละเอียดเพิ่มเติมคุณผู้ชมลองสอบถาม dealer หรือว่าตัวแทนจำหน่ายกันอีกทีนะครับสำหรับ Bentley E สามารถวิ่งได้ เจ็ดสิบแปด กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ และ top speed จะอยู่ที่ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และถ้าเป็นตัว ซี ยู วี อี สามารถวิ่งได้ประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ และ top speed นะครับอยู่ที่ แปดสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง คันนี้จะเป็นแบบ keyless entry นะครับ ก็คือเราไม่ต้องใช้กุญแจเพื่อที่จะเสียบและสตาร์ทนะครับ เราเพียงแค่พกกุญแจไว้นะ การที่เราสตาร์ทก็คือเราก็กดเข้าไปแล้วก็เบียดไปทางขวามือ จอก็จะเริ่มทำงานแล้วนะครับ แต่จอเนี่ยคือถือว่าเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของตัวนี้เลยนะ แต่คุณผู้ชมจะต้องสังเกตด้วยนะครับว่าถ้าเป็นตัวท็อปก็คือคันนี้แหละรุ่น Connectivity อ่ะหน้าจอจะเป็นขนาด เจ็ด นิ้ว แต่ถ้าเป็นตัว Standard อ่ะหน้าจอจะขนาด ห้า นิ้ว ซึ่งออปชันในการใช้งานมันก็จะแตกต่างกันออกไป อันนี้คือเป็นหนึ่งในจุดที่สำคัญเลย เวลาเราจะเปรียบเทียบหรือว่าถ้าเรากำลังตัดสินใจที่จะเลือกอยู่ ระหว่างที่เราจะเลือกรุ่นตัว Connectivity หรือว่าตัว Standard นั่นเองหลักๆก็คืออยู่ตรงออปชันหน้าจอนี้นั่นเองครับ ถ้าดูตรงหน้าจอมีลูกเล่นเยอะอยู่พอสมควรนะนะครับอ่าอย่างเช่น อันนี้ก็คือแผนที่นะ นี่ก็คือจะเป็นออปชันเรื่องสถานะการขับขี่ต่างๆ ระยะที่วิ่งได้อยู่ โหมดการขับขี่ที่เราใช้อยู่ อันนี้คือการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ Wi-Fi ก็คือสามารถเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ได้โดยที่เราเปิด Hotspot จากโทรศัพท์ของเราหรือว่าจากเครื่องของเราอะไรก็ตาม และเราเข้าไปที่แอปพลิเคชันของ Honda ที่เขาเรียกว่า RoadSync Duo นะครับ ซึ่งมันจะแชร์พวกแผนที่ครับเข้ามาที่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะอำนวยความสะดวกในการใช้งาน แต่นอกเหนือจากนั้นในตัว Honda RoadSync Duo นะครับ คือมันก็จะมีพวกสถานะต่างๆ ด้วยที่เราสามารถเช็คได้ นอกจากนี้นะครับ คันนี้เราสามารถฟังเพลงได้ด้วย จะเป็นแบบ wireless ก็ได้ถ้าจะเรียกก็คือว่าเราอะเชื่อมต่อกับมอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับหรือว่าหน้าจอนี้นะครับ และเราสามารถฟังเพลงได้โดยที่เราใช้หูฟังฟังเอานะครับ แต่เป็นแบบบลูทูธนั่นเองครับสำหรับ Bentley E ก็คือนี่จะเป็นแบบกุญแจคลาสสิก ถ้าเราเสียบเข้าไป ก็สตาร์ทเลยนะครับ ก็ดูตรงหน้าจอนี้นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นสไตล์แบบคลาสสิกหน่อย ต้องคำนึงถึงเรื่องราคาด้วยนะครับ เพราะว่า gap อะครับมันก็มีความห่างอยู่เหมือนกัน ก็เอาง่ายๆครับคันนี้คือมันเน้นการใช้งานเป็นหลักเลย การควบคุมก็นี่ครับกดปุ่มนี้ปุ่มเดียวเลยนะครับ ก็จะมี option ต่างๆ อันนี้ไม่ได้มีอะไรมากมายครับ เมื่อคุณเทียบกับตัว ซี ยู วี อี ถ้าคุณผู้ชมเน้นขับคนเดียวเป็นหลักกับตัว Honda ซี ยู วี อี เนี่ยคือมันจะตอบโจทย์มากกว่านะ แน่นอนว่าทั้งสองคันนี้มันสามารถนั่งได้ สอง คนอยู่แล้วแบบสบายๆ แต่ถ้าคุณดูในเรื่องของโครงหรือว่าวิธีการออกแบบของเบาะครับ คือเนี้ยถ้าคุณนั่งแบบคนเดียว มันจะรู้สึกว่ามันจะมีพื้นที่มากกว่า เมื่อคุณเทียบกับตัว Bentley E เพราะว่าถ้าเป็นตัว Bentley E เนี่ยครับคือเบาะนะครับคือมันจะแบ่งเป็นสัดส่วนหรือว่า สอง ส่วนได้อย่างชัดเจนเลย คือมันจะเหมาะกับการนั่ง สอง คนซะมากกว่า แต่มีจุดสังเกตที่สำคัญมากๆ ก็คือในเรื่องของวัสดุหรือว่าคุณภาพของตัวเบาะนะ คือถ้าเราดูจากภาพหรือว่าดูจากวิดีโอแล้วเราเปรียบเทียบกันนะคือ mood and tone มันจะใกล้เคียงกันแทบจะแยกแยะไม่ออกเลยนะ แต่ถ้าคุณมาสัมผัสเองจริง ๆ เลยอะอย่างเช่นถ้าเป็นตัว ซี ยู วี อี เนี่ย คือเบาะของเขาอะมันจะเป็นแบบหนัง แต่ว่ามันจะแบบหนึบๆหน่อย แต่ว่าถ้าเป็นตัว Bentley E เนี่ยคือมันเป็นหนังแต่ว่าเวลาเราสัมผัสอะมันจะรู้สึกว่าแบบมันลื่นๆหน่อย ซึ่งถ้าคุณเปรียบเทียบคุณภาพแล้วอะถ้าถามมุมมองส่วนตัวของผมนะ ผมว่าถ้าเป็นตัว ซี ยู วี อี เนี่ยคือมันจะแบบดูพรีเมียมกว่าดูเท่กว่าเมื่อเทียบกับตัว Bentley E นี้ คือถ้าเป็นของคันนี้มันจะรู้สึกว่าแบบโอเคมันลื่นกว่ามันอาจจะแบบนุ่มกว่าถ้าเปรียบเทียบแล้ว ถ้าพูดถึงธีมหรือว่าดีไซน์นะคันนี้คือจะเน้นการใช้งานเป็นหลักมากกว่าดูเท่ครับ ช่องเก็บของของตัว Honda ซี ยู วี อี คันนี้นะครับจะมีอยู่ สอง แบบจุดแรกเลยก็คือด้านหน้าตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็นช่องเก็บของของเขา และอีกจุดหนึ่งนะครับคือเราสามารถติดตั้งเองนะครับก็คือจะเป็น rack อยู่ตรงนี้ก็คือโดยปกติแล้วก็คือจะมีกล่องอะไรแบบนี้เราก็สามารถเก็บของเพิ่มเติมได้ อันนี้ไม่รวมการ modify ช่องเก็บของหรือว่าพื้นที่เก็บของต่างๆ ที่เราอยากจะติดตั้งเพิ่มเติม ส่วนใต้เบาะเนี้ยมันจะเป็นจุดที่เราเก็บแบตเตอรี่อยู่ ก็สมมติถ้าเราอยากจะเปิดดูนะครับก็คันนี้นะครับอย่างที่บอกว่าเป็นแบบ keyless entry ก็คือเราแค่พกกุญแจนะครับก็เรากดปุ่มเข้าไปข้างในนี้นะครับแล้วเราบิดไปที่มีคำว่า seat อยู่ตรงนี้ แล้วเรากดปุ่มนี้ปุ๊บแล้วเราก็เปิดขึ้นมาเลย ซึ่งก็จะมีจุดที่เราเก็บแบตเตอรี่อยู่ สอง จุดนะครับที่เราใช้ swap นั่นเอง แล้วก็จะมีเอกสารคู่มืออยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเผื่อสมมุติถ้าเราอ่ะสมมุติเราพับตรงนี้ดีๆ เราอาจจะเก็บของเล็กๆน้อยๆอยู่ตรงนี้ได้อยู่บ้าง แต่ก็เป็นของที่ไม่ได้แบบใหญ่หรืออลังการอย่างเช่นกระเป๋าพวกนี้อาจจะไม่ได้สักเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นตัว Bentley E ก็จะมีช่องเก็บของอยู่ด้านหน้าอยู่เหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็นช่องที่เล็กกว่าแค่อยู่ตรงนี้เลย เมื่อเทียบกับตัว ซี ยู วี อี นะฮะอันนี้ก็จะคลาสสิกทั่วไปนะครับ ก็คือเรากุญแจนะครับเสียบตรงใต้เบาะนี้นะครับ เนี่ยแล้วมันก็เปิดขึ้นมาเลยนะนี่ก็คือจะเป็นจุดแบตเตอรี่ของเขา สอง ก้อนอยู่ตรงนี้เหมือนกัน ส่วนถ้าคุณผู้ชมจะ swap แบตเตอรี่ทั้ง สองคันนี้สามารถไป swap ได้ที่เดียวกันนะครับ เพราะว่าเป็นของ Honda เหมือนกัน ถ้าคุณผู้ชมอยู่แถวกรุงเทพคือของ Honda ครับ มันจะมีอยู่ประมาณ ส สามสิบสาม แห่งในรอบกรุงเทพเลยนะครับ แต่เอาง่ายๆครับเพื่อความมั่นใจนะครับคุณผู้ชมครับโหลดแอปพลิเคชันที่ผมบอกไว้ครับตรง navigation หรือว่าตรงแผนที่ครับเราจะสามารถเช็คสถานที่ที่เราสามารถ swap แบตเตอรี่ได้เลย จะได้ดูว่าอันไหนอยู่ใกล้บ้านคุณผู้ชมมากที่สุด แต่ถ้าเราพูดถึงโทนโดยรวมการออกแบบแล้วก็วัสดุของ สอง คันนี้เลย ง่ายๆครับมันแบ่งได้อย่างชัดเจนเลย ถ้าเป็นตัว Honda ซี ยู วี อี คันนี้คือมันจะไปทางแบบพรีเมียมดูแบบสปอร์ตดูแบบเท่คือเหมือนเอา feel แบบคล้ายๆ high-end หน่อยคือเนี้ยดูดีเลยมีเสน่ห์มาก เห็นคันจริงนี่คือบอกได้เลยว่าสวยจริงๆ แต่ถ้าเป็นตัว Bentley E อันเนี้ยนะครับคือจะดูเท่เหมือนกัน แต่ว่ามันจะได้character ที่แตกต่างกับตัว ซี ยู วี อี ที่ชัดเจนเลย คือคันนี้ดูน่ารักเน้นการใช้งานเป็นหลักส่วนวัสดุครับตัว ซี ยู วี อี เนี่ยมันดีกว่าชัดเจนครับแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบแบบให้แบบ rank หรือว่าดูความแตกต่างแบบระดับอะผมว่ามันไม่ได้ต่างกันถึงขนาดนั้นนะครับมันจะแบบใกล้เคียงกันพอสมควร ก็ต้องคำนึงถึงราคาที่เราเช่าด้วยเนาะเพราะว่าปกติอยู่แล้วเพราะว่าคันนี้ตัว Bentley E อะครับราคาเช่ามันจะถูกกว่าเมื่อคุณเทียบกับตัว ซี ยู วี อี คันนี้นั่นเอง
แรงประหยัดทนเกาะถนน คุ้ม ดีแม็ก ดีจริงโดนใจทุก gen ลุ้นทองสองสลึงทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละ ยี่สิบสอง รางวัลรวม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด รางวัล มูลค่ารวมกว่า ห้า ล้านบาท ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งกรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
ออกไปพบความสุขบนเส้นทางใหม่ ทำทุกโมเมนต์ให้มีความหมายไปด้วยกัน นิยามใหม่ของความสุขในแบบคุณ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่
Ford Ranger แกร่งจริงทุกคันดุดันทุกสถานการณ์ ตัวจริงพิสูจน์ได้จริง กระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์อัตโนมัติ พิเศษเริ่มต้นเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak พลังใหม่ สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดใหม่ กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force
I take the road less traveled. Yeah, I choose my battles. This is the moment. This is the moment. This is the
New Honda H R V E H E V. Life always progresses.
ชีวิตมีเรื่องน่ายินดีอยู่ในสิ่งที่ไม่รู้จัก
Experience the Force All New Mitsubishi X-Force H E V.
New เอ็ม จี เอส ห้า อี วี ที่ไหนก็นิ่ง ชาร์จไว วิ่งไกลสุดๆ พร้อมให้ Lifetime Warranty ด้วย New เอ็ม จี เอส ห้า อี วี เด่นทุกด้าน ได้ใจทุกคน
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak สองจุดสอง และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Max Force Mu X The Next Peak กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า
ชีวิตมีเรื่องน่ายินดีอยู่ในสิ่งที่ไม่รู้จัก Experience the Force All New Mitsubishi X-Force H E V.
ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
ถ้าเราเปรียบเทียบการขับขี่ของ สอง คันนี้นะครับ คือต้องพูดถึง character ก่อนอย่างที่บอกไว้ว่าคันนี้มันเป็นรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเวลาเราเร่งหรือว่าเวลาเราสตาร์ทหรือพุ่งออกอะครับ เสียงมันจะค่อนข้างเงียบเลย เพราะว่ามันเป็นการขับเคลื่อนด้วยตัวมอเตอร์นะครับ มันจะไม่มีตัวเครื่องยนต์ คือสมมุติถ้าคันก่อนของเราอะครับเป็นมอเตอร์ไซค์ที่เป็นแบบเครื่องยนต์อะเวลาเราเร่งอะครับ คือแบบเสียงเครื่องมันจะบึ้มบึ้มบึ้มแบบนี้แล้วเรารู้สึกสนุกอะครับ อันนี้มันจะ contrast กันไปเลย อันนี้คือเป็นข้อสังเกตในการใช้งานนะ แต่ถ้าเราพูดถึงแบบการเร่งอัตราการเร่งอะครับ คือคันนี้มันตอบสนองได้เร็วพอสมควรเลยครับ โดยเฉพาะตอนออกตัวนะครับ คือเราบิดปึ้งมันออกไปเลย อันนี้เป็นจุดที่สำคัญเป็นเหมือนกันทั้งสองคัน แต่สมมติถ้าเราอยู่ในความเร็วคงที่แล้วยกตัวอย่างประมาณ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบวกลบอะครับ และสมมติเราจะบิดเพื่อเพิ่มความแรง คือมันมีข้อสังเกตคือถ้าเป็นตัว Bentley E ครับ มันจะใช้เวลาตอบสนองนิดนึง ถ้าตีเวลาก็ประมาณหนึ่งวิครับ คือเราบิดไปแล้วเรานับหนึ่งแล้วถึงมันจะค่อยออกตัว แต่ถ้าเป็นตัว ซี ยู วี อี เนี่ย คือมันจะใช้เวลาน้อยกว่าเมื่อเทียบกันแล้ว เพราะแน่นอนในเรื่องของกำลังนะครับ ของตัว ซี ยู วี อี เนี่ย คือมันจะแรงกว่านะ แต่มันมีข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือเนื่องจากสองคันนี้มันเป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือสมมุติถ้าเราบิดอยู่ในช่วงแบบความเร็วสูงหน่อยอะครับ แล้วเราบิดทันทีอะคือมันก็เซตไว้แหละไม่ให้มันแบบออกไปแรงหรือว่าเร็วเกินไป เพราะว่ามันจะมีโอกาสที่มันจะ overheat แล้วก็แบตเตอรี่อะครับ หรือว่าตัวมอเตอร์ครับ โอกาสที่มันจะเสื่อมอ่ะมันจะเร็วพอสมควร แต่ถ้าคุณตั้งคำถามว่าเอ้ยคันไหนอ่ะมันแรงกว่ากันแน่นอนว่าต้องเป็นคันนี้ครับ ซี ยู วี อี นี้คือจะแรงกว่าแน่นอนครับ และคุณดูจาก top speed ตัวเลขคันนี้ก็สามารถวิ่งได้ระยะหรือว่าความเร็วที่สูงกว่า แต่ในกรณีถ้าเราเข้าโค้งอะครับ อันนี้เป็นจุดที่สำคัญนะ คือถ้าเราขับคนเดียวอะไม่มากก็น้อยจะไม่ได้มีอาการใดๆทั้งสิ้นที่จะออกมานะครับ ถึงแม้เราจะขับอยู่ในความเร็วประมาณหนึ่งก็ตาม แต่สมมติถ้าเราซ้อนสองนะครับนั่งกันสองคนนะครับอันนี้อาจจะต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับเวลาเราเข้าโค้งเราอาจจะต้องชะลอความเร็วประมาณนึงนะครับเพื่อ grip การเกาะถนนก็จะดีกว่า แล้วก็จะมั่นใจในการขับขี่มากกว่าด้วยครับแต่ถ้าพูดถึง feeling แบบในเรื่องของช่วงล่างคันนี้ขับแล้วก็รู้สึกนุ่มนะแต่ถ้าเปรียบเทียบแล้วอะครับตัว Bentley E อ่ะมันจะนุ่มกว่า ส่วนเบรกอ่ะคันนี้จะเบรกได้หนึบกว่าเพราะมีระบบ Combine Brake คันนี้มีโหมดการขับขี่ให้เลือกอยู่ สาม โหมด จะมีทั้ง Eco Standard แล้วก็ Sport และนอกจากนี้คันนี้จะมีออปชันช่วยถอยด้วยนะครับมันก็จะสะดวกและง่ายมากยิ่งขึ้น ก็อย่างที่บอกเลยว่าตัว ซี ยู วี อี นี้ถ้าคุณเปรียบเทียบกับตัว Bentley E อะครับคันนี้ออปชันการใช้งานต่างๆ มันจะตอบโจทย์ มันจะสะดวกสบายมากกว่า และมันจะครบกว่าเมื่อเทียบแล้ว แต่ก็ต้องคำนึงถึงเรื่องราคาด้วยนะครับเพราะว่าราคาเช่ามันก็จะแตกต่างกันอยู่ แต่อย่างที่บอกไว้ช่วงต้นเลยนะครับมันจะมีอยู่ สาม ออปชันมีทั้ง สิบสอง เดือน ยี่สิบสี่ เดือน แล้วก็ สามสิบหก เดือน ถ้าเรายิ่งเช่านาน ราคาก็จะยิ่งถูก ถ้าเราตีเป็นเฉลี่ยต่อวัน มันจะตกอยู่แบบประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อวัน แล้วแต่รุ่นที่เราเลือกไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ ซี ยู วี อี หรือว่า Bentley E นี้ก็ตาม แต่จุดที่ผมชอบอะบางทีถ้าเราดูแค่ราคา เราก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันคุ้มหรือเปล่า หรือว่ามันอาจจะสูงเกินไป มันไม่จำเป็นถึงขนาดนั้นหรือเปล่า แต่ถ้าคุณดูในเรื่องของรายละเอียด อย่างเช่นค่าใช้จ่ายประกันรายปี ค่าบำรุงรักษา หรือว่าค่า swap แบตเตอรี่อันเนี้ยคือมันรวมอยู่กับค่าเช่าหมดเลย แปลว่าเราจ่ายค่าเช่าเนี่ยต่อวันหรือว่าต่อเดือนที่ผมบอกไว้อะนอกนั้นคือฟรีหมดเลยนะครับ คุณจะ swap คุณจะเปลี่ยนแบตเตอรี่กี่ที่กี่จุดต่อวันกี่ครั้งก็ว่ากันไป feel เหมือนเติมน้ำมันฟรีอ่ะสมมติถ้าเราเปรียบเทียบผมว่ามันก็น่าสนใจอยู่เหมือนกัน แต่อันนี้ก็อยากให้ทุกท่านนะครับ ถ้ามีโอกาสหรือว่ากำลังสนใจอยู่ครับ ให้ไปทดลองขับด้วยตัวเองก่อนนะครับ ลองใช้งานสมมติ ถ้าเรายังไม่มั่นใจอาจลองเช่า หนึ่ง ปีก่อนก็ได้ หรือว่าสมมติอาจจะไปติดต่อที่ตัวแทนจำหน่าย อาจจะสอบถามเพิ่มเติมก่อนว่าเอ้ยผมขอไปลอง test หรือว่าผมขอไปลองระบบต่างๆ ลอง swap แบตอะไรแบบนี้เพื่อศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันครับ คุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะติดตามข่าวสารในแวดวงยานยนต์เพิ่มเติมนะครับทางเราก็มีหลากหลายช่องทางที่คุณผู้ชมสามารถเข้าไปติดตามได้ครับไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์วิซาร์ด ดอท ซี โอ ดอท ที เอช Facebook Fanpage ของพ่อมดรถยนต์ก็สามารถเข้าไปติดตามได้เช่นเดียวกันครับแต่ว่าถ้าท่านใดนะครับอยากจะดูการรีวิวนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์ก็ตามนะครับเข้าไปที่ YouTube Channel ของพ่อมดรถยนต์ได้เลยครับมีหลากหลายรุ่นหลากหลายคันมากมายเลยครับสำหรับวันนี้ครับเวลาของผมก็หมดลงแล้วนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า Good Night และสวัสดีครับ